สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ เป็นหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่หลักคือการสร้างความยุติธรรมให้สังคมการบริโภค ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นองค์กรกลางในการคุ้มครองผู้บริโภคของชาติในระดับสากล เพื่อให้ประชาชนผู้บริโภคได้รับความปลอดภัยและเป็นธรรม จากการซื้อสินค้าและบริการ และสร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบธุรกิจให้กระทำการใดๆอย่างถูกกฎหมายและมีคุณธรรม รวมถึงยังสนับสนุนให้ประชาชนผู้บริโภคเข้าใจและเห็นความสำคัญในสิทธิของผู้บริโภค ซึ่งหากผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบหรือได้รับความไม่เป็นธรรมจากผู้ประกอบการ สามารถใช้สิทธิของตนเองร้องเรียนเพื่อขอรับความเป็นธรรม โดยการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค ประชาชนทุกคนอยู่ซึ่งในฐานะผู้บริโภคจะต้องรู้ในสิทธิที่พึงมีตามที่กฎหมายกำหนด คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคได้กำหนดสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคไว้ ห้า ประการ ได้แก่ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย สิทธิทั้งห้าประการนี้จะไม่เกิดประโยชน์เลย หากทุกคนไม่ใช้สิทธิเหล่านี้ ผู้บริโภคที่ดีนั้นมีหน้าที่เบื้องต้นที่ต้องคุ้มครองตนเองก่อน โดยการใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการซื้อสินค้าและบริการ ได้แก่ การให้ความสำคัญในฉลากของสินค้า การโฆษณา และเงื่อนไขในสัญญาของสินค้าหรือบริการ ก่อนการซื้อสินค้าหรือบริการ ผู้บริโภคควรปฏิบัติดังนี้ผู้บริโภคต้องตรวจดูฉลากของสินค้าเพื่อเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบสินค้าแต่ละยี่ห้อ ก่อนตัดสินใจเลือกสินค้า โดยฉลากของสินค้าที่จะระบุข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นของสินค้าและบริการที่จะแสดงให้รู้จักและเข้าใจในสินค้านั้น อาทิ ชื่อประเภทหรือชนิดของสินค้า ขนาด ปริมาณ ปริมาตร วันเดือนปีที่ผลิต วันเดือนปีที่หมดอายุ ราคา มีข้อแนะนำในการใช้ หรือห้ามใช้อย่างไรบ้าง อย่าด่วนหลงเชื่อคำโฆษณาของสินค้าหรือบริการ หรือเงื่อนไขในสัญญา ต้องศึกษาเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆของตัวสินค้าหรือบริการที่อาจไม่ได้ระบุไว้ในการโฆษณาหรือสัญญา เนื่องจากผู้ประกอบธุรกิจส่วนใหญ่จะเสนอแต่ข้อดีและเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค ส่วนข้อเสีย มักจะไม่กล่าวถึง จึงจำเป็นที่ผู้บริโภคต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม จากการสอบถามผู้ขาย หรือบริษัทผู้ผลิต สอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าจากผู้ขาย หรือผู้ที่เคยใช้สินค้านั้นแล้ว ข้อควรปฏิบัติหลังจากซื้อสินค้าหรือบริการ ผู้บริโภคมีหน้าที่ในการเก็บรักษาพยานหลักฐานต่างๆ ที่แสดงถึงการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคไว้ เพื่อการเรียกร้องตามสิทธิของตนให้ครบถ้วน อาทิ สัญญา ใบเสร็จ เอกสารโฆษณา และอื่นๆ เพราะจะจำเป็นอย่างยิ่ง ในกรณีเกิดปัญหาร้องเรียน ให้คิดเสมอว่า เอกสารทุกชนิดเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสัญญา พยานหลักฐานดังกล่าว อาจเป็นสินค้าที่แสดงให้เห็นว่า มีปริมาณหรือคุณภาพไม่เป็นไปตามที่ระบุไว้ในฉลาก เมื่อมีปัญหาโดนละเมิดสิทธิ์อย่าเพิกเฉย ผู้บริโภคมีหน้าที่ในการดำเนินการร้องเรียน ตามสิทธิของตน ให้ใช้สิทธิในการร้องเรียนอย่างเต็มที่ ให้ระลึกเสมอว่าทุกคนมีกฎหมาย และองค์กรของรัฐคุ้มครอง ปรัชญาการดำเนินงานของสคบ คือ เข้าใจ เข้าถึง พึ่งได้